พี่น้องมื้อนี้ก็มาขัวกุจีคือเก่าเนาะมื้อนี้มีเห็ดแทดพร้อมพี่น้องมากับหมาน้องเตี้ยน้องเตี้ยสวัสดีครับ <laughs> พ่อใหญ่ไทยอีพอนี่จ้าหลายคัก เป็นยุ่มยุ่มเต็มไปหมดเลยพุ่นจ้าขาวโจกโพกอยู่เต็มเลยจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเมิดงานไปหมดพี่จ้าขวยกุจีก็เต็มเลยพ่อใหญ่ไทยทักทายนะจ้าพ่อใหญ่ไทย <laughs> บอกว่าเป็นดอกอุ้ยเห็ดแทดหลายคักจ้ากุจีก็หลายขวยหนึ่งได้เครื่องขวดขวยหนึ่งได้เครื่องขวดมึงเนี่ยมีสุหมองอื้อเตี้ยสิเรียนยำเห็ดเล่นดินี่อื้อพี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็ดแทดเอาไปหมก อันนี้ก็เอาไปป่นมึงจ้าทัวงานเลยจ้ามีแต่แนวเดียว โอ้ยตายเนี่ยจ้าขวยเดียวขวยเดียวได้สีได้เครื่องแล้วถ้าเบิ่งเด้อมีแต่กุดจิมุมเนี่ยก้นขางก้นมือขางเดียวเนาะจ้าโอ้ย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 มึงเนี่ยมึงเนี่ยมันบ่ถนัดมึงเนี่ยเพียเพียกุดจิมุมทั้งนั้นเลยจ้าหายมันทั่วเด้อพอหลายค่ะเข็ดแทดเอาให้เบิดเด้อเจ้าวางถุงปุ๋ยไว้ก่อนก็ได้ตัวน้องเตี้ยกะล่าเลิงจ้าย่านยำเห็ดอยู่โอ้ยหลายคักเดี๋ยวมาอัปเดตแป๊บนึง